เลข7อ่ะ
เลข7คนเยอะโอเค
อืมอ้าว
ตี้จันปิง
ไปผิดทาง
ดูสามแยกแล้วก็ดูเลข6นะ ดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไปเลยดันเข้าไปเลยโซนไว้ตัวตีบอสรอตีบอสนะนอกนั้น ดันเข้าไปรอโซนเลย ตัวตีบอสรอตีบอสให้ผมหน่อย
คิวอื่นมา คิวอื่นมาแค่ตัวเดียวสองตัวแค่นั้น
ตัวตีบอสรอตีบอสให้หน่อยนะตัวตีบอสอ่ะ
ที่ตัวอามาหกคนเดียว
ก็ลุม 7เลยไหมพี่
ตัว ตีบอสรอตีบอสให้หน่อยนะ นอกนั้นไปรอหนึ่ง ตัวตีหินไปรอหนึ่งแล้วก็ตี้ดีมดันไปดูสี่ ไอ้ดีมไปดูสี่
ที่สีฟ้ามาเลขหก
หกกี่ตี้
มาที่เดียว
ไม่เป็นไรเรามีตี้จันปิงอยู่จันปิงกลับสามแยกเลยเดี๋ยวมันกลับมา ไอ้ ตี้วันกับตี้เก่งเข้าห้ามา ตี้วันกับตี้เก่งกลับห้ามา นอกนั้นรอตีหินหนึ่งไปก่อน
ได้บอสแล้วพี่
โอเคโซนทั้งหมดกลับกลางมาเลยโซนทั้งหมดกลับกลางมาเลย ตี้ดีมดันอยู่สี่นะแล้วดันขึ้นไปดูเจ็ดหน่อยดินอกนั้นกลับกลาง
เฮ้ยหินกลางมีคนอยู่หินกลางมีคนอยู่
ตี้จันปิงสอง
ผมเฝ้าบ้านมันอยู่พี่ตอนนี้
โซนกลางโซนกลางหน่อยโซนกลางหน่อย
ยึดได้เลยพี่
ยึดได้ยึดไปเลย ยึดมันยังไม่ได้เนี่ย
ใช่ใช่ตอนนี้ผมลุมมันอยู่
มันอยู่เลขเจ็ดใช่ไหม
ใช่พี่ผม
โซนกลางทั้งหมดดันขึ้นเจ็ดโซนกลางทั้งหมดดันขึ้นเจ็ดหน่อยดันขึ้นเจ็ดหน่อยดันขึ้นเจ็ดมาเลย ดันขึ้นเจ็ดมาเลยดันขึ้นเจ็ดมาเลย
แทงดิน
ดันขึ้นเจ็ดมาดันขึ้นเจ็ดมาดันขึ้นเจ็ดมา หิน โดนโซนกลางดันขึ้นเจ็ดมานะ ไอ้ดีมกับสี่ไอ้ดีมกับสี่ ไหนเจ็ดกูไม่เห็นมีสักคนเลย จ้า
ผมลุมเต็มเลยแหละตรงหินมันอ่ะ
อยู่ไหนคนเดียววะตีหินเจ็ดให้หน่อย ไอเก่งกับห้าเก่งกับห้าไอโอ๊ตไปดูไอโอ๊ตไปช่วยดูหกหน่อยโอ๊ต ตีโอ๊ตไปหก
โอเคโอเค
ไอเก่งเก่งสองตีกับห้าตีจันตูนกับห้าตีจันตูนกับห้าหน่อย ไอดีมกับสี่ดีมไปสี่
อยู่สี่แล้วครับตอนนี้รอยึดหินอยู่ ยึดนี่ก็น่าจะจบเลยอะ
อยู่คนละตี้กันเนี่ยไอ้
ไม่โดนบอก
นอกนั้นตีรอตีหินหนึ่งให้หน่อยผมนอกนั้นรอตีหินหนึ่งให้หน่อยครับ ตีหินดิตีหินดิตีหินดิ ตีหินได้แล้วเนี่ย ตีหินหนึ่งกับหินเจ็ดตีหน่อย
น่าจะจบเลยพี่ โหลด 30
ยึดหินก็ทีเดียวก็ได้จบ กูกดยาทำไมเนี่ยพี่
นั่นไหนบอกเต็มคิวว่ากูหาไม่เจอ
มันอยู่ตรงนี้ตรงหินแล้วเต็มเลยเมื่อกี้
โอ้ย damage ตีหินของเราโคตรเยอะเลยไอ้สัสตีไม่ลดเลย
<laughs> ตอนนี้โหลดไป80 เปอร์แล้วครับ
แล้วหินหนึ่งเราอ่ะใครตีอยู่ปะใครดูอยู่ปะ
ชนะละวินละ
อยู่ตีอยู่ตีอยู่
หินสี่โหลดเสร็จแล้วครับ
กว่ากูจะตีหินแตกโอเคโอเคมันจบมันตีหินแตกสองหลังพอดี
จบ
อะไรวะ
ไม่ใช่เรายึดหินเสาได้หมดพี่
โอเคดีเลยดีเลยจะได้ง่ายเลย ต่อมาเอส่งชีต11โซนให้หน่อย
เก้าเอง
ทีนี้แหละทีเด็ดกูมาแล้ว